ตื่นเต้นนั่นน่ะ อะไร
พ่อพอดีมาบ้าน ครับอะไรก็พ่อ ถึงเวลาซื้อดอกถึงเวลามันถึงถึงเวลาถึงจังหวะพอดี นี่ดังอยู่ล่ะ ดังอยู่ ไม่เอาไปเอาไปเดือนเดียวนึงไปอยู่เดือนเดียวนึง บอกไปฟังอยู่บ้านตอนตอนมาหาพ่อกันมาลองเพลงตรงเพลงนี่แหละเป็นว่าให้ลองดูเรื่องกันว่า ผู้ใดอยู่นี่ ผู้ใดถ่ายอยู่นี่บอก คือไปถ่ายอยู่นี่สั่น เอา ไม่ไม่เป็นพี่ก่อนเองบอก พอดีมือนี้มือนี่ผมไม่งานมามาถ่ายเหรียญมืออื่นมือเหรียญอยู่แถวอันศิลาบ่เป็นบ่ตำบลศิลาบ่มืออื่นเฮา
ลูก ล่ะ อ๋อ
ตำบลศิลาก็เลยบ้านโอ้ยป้าสะดอกไปเรียนน้ำพอสันดอกไปเรียนบ้านเคยบ้านหลังเก่าเนาะเคยมาอยู่นี่ก็เลยว่าเออพามาน้องมาสวัสดีพ่อดีกว่า
เนี่ย นี่เรามองนี่เราแกมาสลอกอ่ะ
แม่ค่ะมองนี่
เป็นบอมองนี่เห็นบอ
ใช่
มองนี่เลย
วันนี้พา
เอามามานั่งลงมานั่งลงมา
วันนี้พาน้องเพลงนะครับผมมาสวัสดีคุณพ่อเพราะว่าน้องก็เคยมาอยู่นี่ก่อนจะไปอยู่สนอฟินแลนด์น้องก็มาอยู่นี่แหละพี่น้องมาหาประสบการณ์อยู่นี่เออบ้านหลังเก่าหลังเดิม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอกระไทยน้ำตอนนั้น เดียมเดียมเดียม
<laughs> เอาไปด้วยนี่บอก
เดียมลูก
พี่ดิม พี่ดิมสวัสดีค่ะ
ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายนี่พ่อหน่อยเนาะ อ่า โอ้เสนียดเสนียดเสนียด
พอดีจะมาเจอมือบางพอดีเลย
โอ้เริ่มเป็นสาวแล้ว ตอนมาใหม่ อวบ
บวบ
อวบอวบ
บ้านเป็นชาวป่ะ
ยังดำปี้อยู่
ไม่ไปอยู่หันจับขาจีไข่เอาทันทีเสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนไม่เบิดเกือบหยังก็เปลี่ยนไม่เบิด
<laughs> น่ารักเหมือนเดิมน่ารักพ่อ ต้องใส่คำว่า น้องน้อง คือ
สวัสดีครับ
คือศักยภาพเนาะ
ดูแม่ดูแม่ดูแม่ลูกเออ
ได้ยินแต่เสียงว่างันน่ะ
นี่ในเสียง
เหรอ อ่า กับเมื่อนี้ครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ขอบคุณนะครับบอกคิดบอกคิดว่าลูกชายสิมาหา
<laughs>
ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ในอ่า เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เวลาก็ยังเด็กหน่อยนี่นะ
ตัวจริงเด้หน่อยบอล
บอตอนนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ยี่สิบสามหนึ่งเนาะ
เออตอนนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มเป็นนุ่มเต็มโต
<laughs>
ตัวจริงหล่อมาก
ครับ ตัวจริงหล่อมาก
อ่าตัวจริงหล่อมากนะตัวจริงหล่อมาก
มีโอกาสมาดูหน้าเวทีคุณพ่อบ่อยแต่ว่าไม่ได้มาหลังฮานเพราะว่ากระยานอย่างกันยังสีนอแต่เมื่อนี้ศิลปินเฮ้าไปนาไปนาไปก้าวแล้วก็เลยว่าเออพาน้องมาเยือนบ้านหลังเดิมมาสวัสดีคุณพ่อเออเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้นี่เอง
อ๋อ พ่อพ่อ
ยินดีมากเลยค่ะ
พ่อยกตัวอย่าง
ยินดีทุกความสำเร็จ
มาหาพ่อนะ วันแรกนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ มาแบบปอนๆมาก อยู่กุชุ่มมันบอกอยู่นั่นอ่ะ
แม่ค่ะโอ้ยอยู่น้ำปงค่ะ
น้ำปงมานางบอกพ่อหนูอยากเป็นหมอลำพ่อบอก
ครับ
ลองให้พ่อฟังด้วย ลองปั๊บปั๊บพ่อพ่อให้ลองจบเพลงนะ
อืม
พ่อให้หนูร้องอย่างกับมากคิดพ่อคิดไปบอก
แม่ค่ะแม่ที่บ้านเลย
พ่อให้ร้องขึ้นท่อน พ่อรับเลย
ว่า
แล้วพ่อบอกว่า หนูหนูมาแล้วหนูแต่งชุดขึ้นเลย
อ่า
คือเรา
แต่งแต่งแต่งขึ้นวัน
ก็คือมันนั่นเลยบ่พ่อ
ใช่
นั้นเลย
เราสงสารเขาอ่ะ
อืม
เราสงสารเขาอ่ะแล้วเขาแบบ
ลองเขาเขา
ร้องไห้แล้วคือ
เขาตั้งใจ
คือเราคือเราเห็นเขาแล้วเขาตั้งใจมาก
ห้องไห้พร้อมตีลูก
ใช่
แม่ค่ะพ่อเวทีแรกเลยขึ้นที่แรก
ต้องแม่แม่ก็ให้
โอ
เอ้อ
ตื่นน้อยที่ไงเนาะลูก
น่ารักมากนะน่ารักเก่งมากด้วย เก่งมากเก่งมาก จริงๆเขาไปยุถึงหมองแล้วลูก
ครับ
เขาไปยุถึงหมองแล้วเป็นเด็กที่
โอ้ยไปอยู่หันกันเลยพ่อมือแปลกกันกับว่าบ่ได้หูบ่ได้นัดก่อนดิ
อืม
มาลองให้ฟังเลยซื้อว่าสั้นว่า เคยอยู่ค้ำผุนบัดนี้บัดนี้พ่อกับแม่เป็นห่วงมันอยู่ไกลยังหน่อยอยู่ว่าสั้น
ครับ
ก็เลยว่าเป็นเลยมาลองไปพ่อฟังมา ก็บ่ได้เอาได้เหมือนกันก็ไปนอนเก็บไปคือเป็นมือบ่ได้จังไปน้ำเอา
<laughs> วาสนาดี
ครับ
พ่อเอาเพลงเขามาร้องแล้วนะ
เพลงอะไรบังไฟบ่
อ่าได้
ลองช่วงไหนลองไปลองระบ่นี่
ได้ตอนหมอลำตัวเนาะอ่า
ช่วงลำ
ช่วงเตยบ่
อ่า
แมน
แล้วสิทาฟังบ่เนี่ยสิทาฟังผู้ใดร้องครับ
ช่วงหมอลำช่วงหมอลำ บั้งไฟแสน
ผู้ใดล่ำเพลง
พี่เล็ก
เล็กเล็กนะเล็กพัทรธิดา
เล็กพัทริดา
โอ้
ให้น้องขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นบอ
ขึ้นมาโซดา
<laughs>
แม่ขึ้นบอ
อย่างนี้เด้ แล้ว
<laughs> คนละ
แล้วแต่พยาบาล
คนละสายคนละสาย
คนละไซ
ขอบคุณหลายๆ
มีอยู่
ครับ
มาว่างเอาข้าวผลมาเลยน้ำแน่
มีอยู่
บ่เอาไอ้ผ้ามาน้ำแน่ผ้า
นี่เป็นนอนเลี้ยงลูกหน่อยอยู่ครับอยู่บ้าน สี่เดือน
อ๋อ
เป็นคอน
เพิ่นอยากมาอยู่เพิ่งคลอดเพิ่นอยากมาอยู่
บอกเคยพอหนายังแกมีแต่โทรคุยกัน
เอาบ่เคยพ่อกันบ่พ่อ
บอกเคยพอหนายังแกมีโทรคุยกัน
ว่ามันพ่อกันดูแล้ว โทษจะว่ามุน
คิดถึงจังเลย
โทรหากันจะ โทรหากันจะว่ามุนพี่น้องบ่เคยหากันจักเทื่อ
อ่า หล่อมาก
เก่งมาก
แต่จริงหล่อมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
วันนี้มาเต้นหน้าห้างก็ที่อยู่เดือกอยู่ดอกถ้าฟังเพลงบังไฟแสนเดือกอยู่บ่
ได้แล้ว
มาสองคนเหรอ
อ่า
มาสี่คน
สี่คนครับ
สี่คน
เอาขึ้นที่หลังพระเอกนุ่มเนาะเอาแต่งตัวเบาเบา
เนาะ ให้เกียรติไปเกียรติเวทีคำผุนร่วมมิตรนี่
เออ
เอาเอาน้องขึ้นแท่นผมจะส่งส่งน้องขึ้นแท่นเลยบ่
เออเอาเนาะ ได้ให้เจ๊จิ๋วแต่งหน้าให้เอาบอ
อ่าเอามาไปว่าเอามา
บอเอาไป
แต่งข้าวเดียวปัญญาดอก
เฮ้ยพอยางดอกเขาเขาโอเคอยู่แล้วคนนี้นะ
ตะกี้ดิวก็ได้
ขึ้นได้ครับขึ้นได้ขึ้นเลย
แต่งตามลูกคูปอง
คือไปซื้อ
โอ้ยพอได้แต่งมาให้น้องดีม
ไม่
เพื่อนไล่ซื้อแว่นมาเนี่ย
แต่งให้
รู้
เราก็ขึ้นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้
รู้สึกว่า เขา
ก็ขึ้นแบบนี้รถแหละพ่อไม่ต้องแต่งดอกมัน
ขึ้นแบบนี้เลย
เขาจะผอมลงอ่ะ
ยาก
แต่งน้อยนึงนะเห็นว่ากันได
เบาๆเนาะ เออไป
เอาเป็นเอา
พี่แต่งให้ก็ได้
ชุดนี่ล่ะ
เป็นหมอลำเลยมีชุดมีชุด
พี่ว่างอยู่
มีชุด
หรือว่าจะ
กันเองมากกันเองมาก
หรือว่าจะขึ้นช่วงเหมือนช่วงเหมือนเยสอนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงช่วงพัน
ผ่านมา
ให้น้องร้องเพลงเดี๋ยวก็น้องไปเต้นข้างหน้า
ใช่
อ่ะ
ก็ได้
แม่นก็ได้
ก็ได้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 
เหมือนเหมือนเป็นศิลปินรับเชิญอะไรประมาณ
มันยังบ่เดิม
เออ
เนี้ยค่ะ
ได้ครับ
เอาเอาเสื้อผ้า
เพราะไลฟ์สดมันวันนี้ไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
จะได้ซื้อไพ่เอฟซีด้วย
มันต้องมันต้องตอนนี้นะ เดี๋ยวไอเอ็มขึ้นไอเอ็มขึ้นแล้วก็ยายสอนสองเพลง ยังยังด่วนได้ยังด่วนแล้วยังด่วนเลย
อย่างด่วนเลย
ไป
ยังด่วนเลย
แต้มโต
พี่น้องจับจูดแห้งหมดนี่
ไปแต้มโต
ตอนนี้จับจูดมาก
อ่าเอาเอาลูกเอา
ขึ้นรถลูก
มีศิลปินที่จะขึ้นมาเทิงเวทีนะครับบอกว่าผู้จัดการเพิ่นพร้อมไป
พร้อมแล้วล่ะค่ะ
อาศัยใส่ผู้จัดการเพิ่นพร้อมไปขึ้นขึ้นมากกว่าผู้จัดการเพิ่น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาสดๆนะพี่น้องครับ
สวัสดีครับ อันพอดีเอาลูกสาวมาสมัครร้องเพลงครับพ่อ
เอาลูกสาวมามาเลยนะ เฮ้ย เอา
เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วง คำผุนเพิ่นรับนักร้องอีกบ่ครับ
รับอยู่ครับ
โอ้ใช่ละ
ว่าแต่พอพอสงสัยว่าเขาขึ้นกีนเสร็จเลย
โอ้ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดครับผม
บอแมนสำรวจเจ้าของดีว่าเจ้าของเรื่องหุ่นสิบบ่เสร็จเลย
อันบ่ได้เตรียมตัวมา
อ่า
ย่างไก่อันห้านหมอลำเพิ่นก็เลยเตะขึ้นห้านเลย
พาผู้ไหนมาก่อนพาผู้ไหนมา
พาลูกสาวมาสมัครร้องเพลง
ลูกสาว
แมน
เอาลูกสาวเจ้าของคือบ่ทันได้ใหญ่ปานไหน
อันนี้ลูกสาวคนโตครับ
เอาลูกสาวคนโตเนี่ย
คนโต
แม่นี่หลีบ่ยาตัวพ่อเนาะ
เบิ้งบ่ขันครับ
เบิ้งเสร็จแล้ว
มาแม่ลูกลูกสาวพ่อเอเซนมาแม่ลูก
แทนอา
จ้ามาแล้วค่ะ
เออมามามา
สวัสดีค่ะ
มาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อได้เดี๋ยวนี้
อันนี้มันลูกสาวพ่อท่านเนี่ยเอา
ลูกสาวพ่อฉันบอก
เฮ้ยนี่มันลูกสาวพ่อได้เนี่ยหน้าคุณคุณไอ้ถามเบียง
มันแม่นฉันบอกลูก
แม่มาลูก
เคยอยู่คำผุนเป็นลูกสาวพ่อแต่ว่าตอนนี้เป็นลูกสาวพ่อบิ๊กเลย
แค่อีกครับผมลูกสาวบอก เสียงอีหลาคือว่าเปลี่ยนจากเทียเนี่ย
<laughs> มือนี้
อ่า
พาลูกสาวมาสวัสดีพี่น้องชาวคำผุนรวมมิตร
ครับ อ่า
บ้านหลังเก่าหลังเดิมนะครับผมที่น้องเพลงพิมดา
อ่า
เคยอยู่เคยอาศัยเคยได้ทำงาน
แมน
ก็เลยมามาสวัสดีคุณพ่อนี่ล่ะ
ครับก็พ่อสงสัยอยู่อันหนึ่งเนี่ย
มาจากไหนพ่อ
อยู่กับพ่อดำดำเนี่ย
ครับ
บังลาไปเห็นอย่างแล้วก็ขาวขึ้นซะเนี่ย
บ่แม่นน้ำบ้านพ่อมันน้ำประปามันแดดบ่
ทำนองนั้นนั่นเลย
บ้านผมน้ำประปาเขาจ้วบุเด บ่แม่น
อ่า
ไปห้อนนี่ครับขี้ไข่ลุกน้ำห้อนยังดีบ่ได้นี่
ปาดขึ้นอีกขัดหลายเลย
<laughs> บ่บอกหลายครับพี่น้องเอาผลงานเพลงมาฝาก
อ่า เพลงอย่างเพลงอย่างลูก
เพลงหอยใจบ้างไฟแสน
เอาผู้ใดอยากฟังส่งเสียงได้แล้ว เอาลูกเพลงพิมพ์ลดาจัดไปลูกไป
หอยใจบ้างไฟแสนค่ะ ฝากพี่น้องติดตามกันเลยนะ
ไปเซ็นมาไม่รู้
แฟนอา
จ้ามาแล้วค่ะ
เออมามามา
สวัสดีค่ะ
มาฝากเนื้อฝากตัวก็พ่อได้เดี๋ยวนี้
อันนี้มันลูกสาวพ่อท่านเนี่ยเอา
ลูกสาวพ่อจังบอก
ไอ้นี่มันลูกสาวพ่อได้เนี่ย
มันเมียฉันบ่ลูก
ไอ้ถามเพียง แม่นมาลูก
เคยอยู่คำพุนเป็นลูกสาวพ่อแต่ว่าตอนนี้เป็นลูกสาวพ่อบิ๊กเลย
แค่อยู่กับผลลูกสาวอ่ะ เสียงอีหลาก็ว่าเปลี่ยนจากเทียนะ
มือนี้
อ่า
พาลูกสาวมาสวัสดีพี่น้องชาวคำผุนรวมมิตร
ครับ อ่า
บ้านหลังเก่าหลังเดิมนะครับผมที่น้องเพลงพิมดา
อืม อ่า
เคยอยู่เคยอาศัยเคยได้ทำงาน
แมน
ก็เลยมามาสวัสดีคุณพ่อนี่ล่ะ
ครับก็พ่อสงสัยอยู่อันหนึ่งเนี่ย
มาจากไหนพ่อ
อยู่กับพ่อดำดำเนี่ย บางลาไม่เห็นอย่างแล้วก็ขาวขึ้นซะเนี่ย
บ่แม่นน้ำบ้านพ่อมันน้ำประปามันเด็ด
ทำนองนั้นนั่นเลย
บ้านผมน้ำประปาขาวจ้วบุเด บ่แม่น
อ่า
ไปห้อนนี่ครับขี้ไข่ลุกน้ำห้อนยังดีพอเด้นี่
ปาดขึ้นจะขัดหลายเลย
<laughs> บ่ออกหลายครับพี่น้องเอาผลงานเพลงมาฝาก
อ่า เพลงอย่างเพลงอย่างลูก
เพลงหอยใจบ้างไฟแสง
เอาผู้ใดอยากฟังส่งเสียงได้แล้ว เอาลูกเพลงพิมพ์เราจัดไว้ลูกป่ะ
ลูกคืนฟ้อนบังไฟน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะพาพี่น้องไปเที่ยวบังไฟยโสธรค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านผลรองในโอกาสน้องเพลงพิวดา
หกเดือนหกยามฝนตกคำเพลินน้องได้เห็นสะเอิญจนใจเจ็บหาเห็นน้องเห็นผู้บ่าวเมียยาวตัวน้องมาเราน้องรู้ตัวน้องบ่เจ้าคือบ่ตะละลองลอง รู้คนคนทองสูงกว่าจะบังไปแสงน้องได้เห็นทองเอียงแนมของแผ่นพื้นน้องที่มา เสือบ่ได้สับสายว่าคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งนาสัญญาให้เอาคืน
ขอเสียงขอนแก่นได้เลย
เสียงดัง ดัง ดังต้มกะลาว่าดังที่มาลงบนบานคนที่สนามเสียงดังต้มที่มาลงบนบานคนที่สนามพุ่งทะยานไปแต่ที่ห่างกันเลยอยากจะไปเพื่อจะไล่ถือใจทำใจเสียงผักไอ้ดอกทัดทัดทัดที่ใช้ดึงดอกเรียกของหลอกเขาเขาขอเขาของเขากระเทินยังหลอกให้ยังใส่ ทาง เห็นต้นไม้แทนตัดขาสองสองหนึ่งสองอยากผูกหัวใจใส่ของในลอยไปน้ำลงลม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 ที่ป่าดำมาทงทง ลอยลอยไปตกลงใจอายลุกลงสลายเที่ยวมาเที่ยวจมลมอารมณ์พอสมทำจะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ สาวจะโตจะโตยังหอ เห็นพี่น้องเสือสาวก็เดิน ใจเธอบ่มีน้องหัว ใจนี่นา น้ำทางเพียงคำเสียงแดง น้องให้แก้มของของคนเก่าใจเหงาหักเขามัน ใจเหงาหักเขามันหอนใจน้ำคนใจแดงใจน้องใจยาวๆน้องที่ของน้องของน้าของน้าของน้องลมของเป็นเสียง เสียงหัวใจของน้องใจหัวของใจ ไอ้ไปอยู่ฟังใจของไอ้ต้องหัวใจใจมันจำน้องเจ็บจนจำบัวลืมใจ คนพี่น้องบ้าน ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ